สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่าน พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนครับ มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่ บนรถผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ
ครับ
ครับผม
เมื่อนี้สิพามือปืน
ที่หกก็ เอ็มที่หกก็เอายิ่งมาอยู่ครับ
โอ
มาเขา
้
มาสอดพอครับบังในเม็ดอยู่
สิพ่ออ่าสิพาพ่อไปใช้
พ่อเราจะพาผมไปใส่นี่
<laughs> เออลืมคุณพ่อโอ้ยลืมคุณพ่อว่าพ่อเป็นคนขับเนาะโอ
เร็วแดด
ครับ พ่อจะพาผมไปใส่ผมไปหันแล้วพ่อ
้ โอ้ไปไหนไปด้วยดิ
ครับมันนี้ไปด้วยไม่ช่วยจักบาท
โอ้ถ้าร่ำถ้ารวย ช่วยเลย
เต็มที่
เต็มที่ครับ
โอ้
ถ้าทำงาน ลาป่วยเรื่องกินบอกด้วยถึงป่วยก็ลุก
โอ้
เก็บหมูมาเมื่อเช้าเนี่ย
ปิงๆน้อยร้อยสี่สิบครับพร้อมกับ ลูกไส้
ครับผมสวัสดีครับ
พระเอกหนุ่ม คัสโนวะหะเบียร์ท่านทาราเพชรลำเพิ่นครับเนี่ย
สวัสดีมากครับเมื่อนี้มาพร้อมจานปิงครับผม
อืม
ครับผม ว่ามีอะไรพี่น้อง ตั้งจากหมอกตั้งลมควัน
โอ้ยเขารัก
แต่ว่ามันนี่ล่ะ
เขารักไล่สดนี่จากบ่ได้ไปไล่สดน้ำมูแล้วมันขึ้นนี่ปิง
โอ้ยมีอะไรมีอะไรครับผม
เมื่อยเอียง
เปิดถิ่นไม่เยอะเปิดฟังเสียงอยู่
บ่เมื่อยยังเอาถามแน่เมื่อยยัง
มีต่างหมอกเนี่ยลมควันเนี่ยครับควันเฟี้ยงคิ้วถูกทีเดียว
โอ
โอ้้ย
ยคักเนาะ
บัดผู้อื่นเขาคืออยู่ได้
มันก็ เนี่ยวัน ผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่เนาะ
โอ
มันก็ควร้ได้ผมยังเดียวไหม
โอ้
ผู้อื่นว่ามันเลยไหม
เลยกินไก่น้ำมูมาเนาะหมู่บ้าน
อืม
จานปิง
กินไรก็ไม่เลยก็เป็นโรคเก่า
โอ้โห
โอ้โห
จบเลย
ได้ที่อะไรก็ทีมตัว
โอ้ยเลยทีหนึ่งเลยครับพี่น้อง
อื
โอ
ทีหนึ่งครับว่าแมนเส้นว่าแมนสายเลยครับพี่น้อง
อ
ปาโต
ความนัวมันต่างกัน
เจ้าได้ซอยเขาเจ้าเฮ็ดบ่ล่ะจานปิง
โม
ฮะ
เจ้าได้ซอยเขาเจ้าเฮ็ดอยู่บ่ล่ะ
ใส่กินอยู่
อืม
หอบเฟี้ยงหอบหนึ่งหน่อยอยู่
โอ้มันได้ย้อนยังได้ที่หนึ่งนี่พอถามดู
ย้อนมันแซ่บแล้วมันสุกแล้วทุกมื้อมันสุกใหม่ก็มีมันเออ
อืม
ผู้นึงดำบุบปื้ออยู่ว่าแก่น แก่แต่หมุนไฟมาอบเว้ย
โอ้โห
แต่ว่า
กุ้มมัน
ห้าเหลียว
กุ้ม
กุ้มใด
กุ้มกุ้มกุ้มเอ่อกุ้มมันมัน จันมักมักจมไหม ว่ามันใกล้กัน ใกล้ดำไหมครับพี่น้อง
อืม
มันใกล้ดำมัน มาอบ เปิดออกดำบุบปื้ออยู่
หมอลำ ก็ก็ต่อตะกู
เอออันนึง อันนึงมันกุ้มไทยมัน
อืม
ปุ่นกุ้มแก่ๆทางปุ่น
ผู้ใด
แก่ๆทางสายมือ
เออจะไปว่าเขากุ้มใด
กูเบิ้ง กู ไม่บอกครับ กูมาบอกเอกเบียร์
โอ้นั่นติโอ้นั่นติอยู่ข้างหลังติ
เปิดว่า ขาเอ๊ะแต่พี่น้อง จะกินบอกกันสองตัวนี่ที่บดีเลยครับพี่น้อง
โอ
อันนึงให้ม่ครับอันนึงว่าทุก
เออ เออร่วมกันแล้ว
ร่วมกัน รับรองว่า กรรมการชุดนี้สาธิตตามตอนนั้นไปจักจะเป็นอะไรครับจักเป็นโรคมะเร็งนี่ที่เป็น
โอ
เป็นปอบ
้ย้อนหยังย้อนหยัง
น้องไก่ปลาทุกกับไก่ใหม่เลยพี่น้อง
เขาเฮ็ดได้จบอยู่เด้ตอนสุดท้าย
กันไก่ใหม่นี่มันสิเป็นโรคมะเร็งบ่
ก็มา กับ
กันกันไก่บ่สุกเลย
เป็นปอบแล้วกรรมการ
โอ้พอพอซิมหลายกว่าหมู่เด้
ครับ
ม้อย
ห่วย
มาบ่ให้พ่อขึ้นยากเด้อบัด โอ
อัน้
ย
ก็บ่ได้แม่ดาราก็มากินน้ำผมเนาะ
อืม
ได้ยัดใต้โต๊ะกรรมการไว้บ่
บ่บ่มีกับบ่มีเสียงมีสายบ่มีหยังเลย
แม่นบ่
ฝีมือล้วนครับพี่น้อง
แม่นบ่อย่าคุยปาน
ไอ้ยะ
เออ
นั้น
นัวครับ
ได้ที่หนึ่งนี่ได้มาจากหยัง บ่มีเส้นมีสาย
ครับ
โอ
เอา
้
ในงานลูกไส้แน่นล่ะ
ไอ้
โบ
ก็ว่ากันแฟนครับว่ามวนครับพี่น้อง
มวนมวนนี่เลยครับ
อืม
มวนครับ
ผม
แต่ว่าอัน อันครั้งที่สองอันที่เป็นไงครับพี่น้อง
ม่วนน้ำหยังเด้อ
มวนแล้วมันไก่ปลาทูกับไก่ใหม่ล่ะ
โอ้ อืมไก่บ่สุกกับไก่ใหม่
ครับ
ผลสุดท้ายเขาก็เฮ็ดได้จบอยู่
ครับ ครับสุดท้ายกินน้ำไก่มัน
อย่างนั้นได้ที่หลาย
ไม่คมละ
ได้สูตรมาจากไสได้สูตร
ส่วน เดือปากแห้งครับผมแว่ทางทางทาง
โอ้ แถวร้านปลาเผาไก่ย่างบ้านแพงนี่บ่
แมน แมนครับแม่ถามทางทาง
ถามสุร้านบ่
ถามแมน
เอามาร่วมกันดิบัดนี้
ทำร่วมกันหมันเอ้ย
ปาด
แล้วก็เรียกมือ
มนอีหลี
ครับ
คัก คักขนาด
โอ้ขี้คุยเด้อ
กรรมการนั่นตาคนนั้นว่า
อันดับ อันดับหนึ่ง
โอ้นวดนวดนวดมันนะออกปากเลยครับพี่น้อง
อืม อืม
ตามปลอมละออกปากท่ามองเลยเพิ่นบอกว่าห้ามกรรมการหามบอกได้ว่าหอดมอดผีตัวปาก
เออ
ที่มันเรื่องโอ้นัวคักไปละ
กรรมการกลางอ่ะ
ที่กรรมการกลางไงนี่
โอ้ลุงอ่ะ
ก็นะ
ลุงเอ่อ
ครับ เออ
วีระกับลุงวัฒนา
ครับ
นามวงศา
กับบอกอันนักแข่งว่านักกีฬาว่า ให้มีมารยาทนะ
อืม
ห้ามบอกห้ามปากห้ามกวนแต่ว่ากรรมการ ออกปากเองครับโอ้นัวคักไปแล้ว
ไม่ได้เบ้าเบียร์
สุด
เห็น
ครับ
ยอดเลยครับผม
ไหม โอ
แต่ว่าฮอดอันกลุ่มที่หนึ่ง
้ อืม
กลุ่มที่หนึ่งนี่ที่มันหน่อยครับอัน
อืม
ตาไหมครับตาก็นั่นนะ
อืม
ที่มันหน่อยยันเป็นนั่น ยันเป็นมะเร็งประกาศที่ไหนครับตัวไทยไม่ชิมเลย เบียดแดงครึ่งก็เนาะกูเบรกเบียร์นะโอ้
มันว่ามันแม่นความเกี่ยวว่าบ่ไปอีกเบียร์
แม่นเดียวกับบอก
โอ้ยกลุ่มเพชรตัญญาเนี่ย
เออ มันผิดสูตรนอนว่า หัวหน้าแจ้งใจสูตรแล้วครับพี่น้อง
บ่เกี่ยว
อืม
มันผิดเจ้าที่เจ้าฐานมัน
โอ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ย้ว
พานใจสูตรไหมเป็นมียามิ่งใจสูตรมันบ่พื้นแล้วเนาะ
โอ
มันผิดน้ำไก่ดอก
้
ฮะ
ไก่มันบ่สุก
โอ้
โอ้
เพิ่นก็คุยได้แล้วเนาะเพิ่นได้ที่หนึ่งเนาะ
โอ้ยของเสียเนาะ
เออจักสิเอามาเป็นสูตรใดแล้วจักสิเฮ็ดแบบใดแล้ว หลายอันหลายอย่าง
ให้เจ้ามักมาให้มาเลยถือไก่
อืม
เรื่องมักยากครับผม จะปากแห้งเด้อ
บัดนี้พ่อสิถาม
ครับ
ค่ารางวัลได้หลายปานใดค่ารางวัล
ครับวันนี้สองพันห้าครับ
สองพันห้า
อื
บาทลงทุนจักบาท
ม
ลงทุน
พากันลงทุน
สองร้อยครับ
ลงทุนสองร้อย
ครับ
ค่าอย่างเนี้ยสองร้อย
ถือแก้มักจอมาเลย
โอ้ย
ต้องทำมาโกลี่โกลี่คน
ปาด
ก็ให้กรรมการเบิ้งนี่ล่ะครับ
โอ้ออกปากเลย
ภาษาอีพอพ่อนใส่เดียวเอาแก้สุก มันจะกินมันกินมากินลูกกินหลานมันไม่ได้ดอกอีพอ ผมมันคักกว่านั่นอีก เออผมเอาไก่อบมาเลยซื้อสูตรมาเลยซื้อโตมาเลยจะอบเลยแล้วแล้วเจ้านัดแสงเรียอะไรนี่
โอ
ทำทามาคนเล่คนนี่คนเบิ่งซื้อ
้ เอาเอาคือว่า
ตอนยกมันก็บ่ออกแล้วมันเอียงขึ้น
เออมันเอียงแล้ว
โอ้โห โอ้พ่อใหญ่พรชัยฟังเอาเลยเจ้าว่ะ
ก็ว่ากลุ่มหนึ่งใหม่เนี่ยยังครับ
เออไม่ยัน
ย้อนว่าเอาขวดเส้นเสียบได้หลัก
อืม
รู้บึกเขาเลยแต่ว่าใกล้นั้นที่ถือ
โอ้
ที่ถือพอฟันใส่ ใส่หลายเสียอยู่
ถึงบ้าของญี่ปุ่นบ่ค่อยมีไฟบ่ค่อยลมไฟ
ครับ
เอ
แล้วเลย
อพี่น้องฟังเอาเด้อบัดนี้
โอ้
เผยเผยออกมาทีละน้อยทีละน้อยแล้ว ฮู้แล้วเด้ย้อนย้อนว่าหยังพี่น้องครับ
ครับ
อืมทีมผีจ่อปาก
อย่าฝากบ่มีเอาคืนดอกเพราะว่าแบ่ง
โอ้โห
คู่รางวัลกันกินกันกินไปเลยไหม ร้องกันไปเลยไหม
เขาแบ่งเขาแบ่งให้บ่ล่ะ
แบ่งอยู่ครับแบ่งอยู่
เขาให้เท่าไหร่
หาคนนะครับ
เออหาคน ถือพวละเท่าไหร่
หาร้อยครับพี่น้อง
เขาให้พ่อหาร้อยบ่
ให้อยู่ครับให้พ่ออยู่
โอ
ก็เลยก็เลยมาเท่านี้ก็เลยซื้อเอ็มร้อยซื้อหยังไปให้หมู่สร้าง
้ เออ ปาด
ที่งานผีจบบากครับเพราะว่าเป็นเป็นผู้เฮ็ด
ลงทุนสองร้อยได้กำไรสองพันสาม
แต่ว่าผมมัน
บาท
มันไม่ได้เลยครับผมกินเต็ม
อืม
เพราะว่าหยังว่าดีไม่ออกจากบาทเพราะเขาไปซื้อเอง
โอ้ย
เขาเป็นผู้ซื้อครับ
ปาด
รับเต็มๆเลยตัวนี่
แอนดี้ครับเอกก่อน
มีแต่กินกับเจ้าเนาะ
แมนครับ
เงิดเลยวะ โอ้ปวดแต่ว่าคนนี่ฮะ
ครับพี่น้อง มันนี่ดีไหมครับนี่ภาพเป็นยางบิ๊กซี่ดิ
โอ้ย
จีจังดา
เขาสิเปิดให้บ่ละหัง
ตั้งเดียว
ฮะ
จะว่าฟ้าสั่งเขาดิ
โอ้ย
เขาว่าหาประทัดจะเลี้ยงเขาครับ
เขาห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเขาห้าม
เอออีฟอกระไดเนาะโอ้บาปลูกเนาะ
โอ้ยเบิ่งเอารถโอ้ย
คุณน่ะคนนี้คนนี้พี่น้อง แต่โจ๊กจ้องห่างอีพอไปเห็นนี่
มันเป็นหยัง
ขี้โพบังไว้แล้ว
โอ้
เออ
แต่ว่าตอนนี้พอคิดน้ำไหม
นี่
พอคิดน้ำยางยางนารถใส่พ่อ
คิดได้ไหมครับ ครับอีอีพอหาปล่อยมือไม่ขาดเลยครับ
พ่อว่ามันเป็นหยัง
มันจะตกทางแล้ว
มันเป็นหยัง
เตะใส่เตะใส่
มันนักใจ
โอ้
นักใจเอียงใจ ครับก็เนี่ยยังเอียงขวาเอียงขวาไปตามเขาเลยเหรอ
โอ้ย
ครับ พอย่ามีจะปล่อยมือย่ารับโทษจับกับขี้มือหนึ่ง
โอ้ย
จะจะหลงเพลอครับพี่น้อง
ขึ้นปั๊บปาเจโลเอียงจริงเลย
เมื่อ เมื่อ เมื่อพี่น้อง
ว่าน่ะ
เมื่อนี่
อืม
เออ
อันสายยังก่อนนี่
สายรัดเข็มขัดเข็มขัด
ครับโมหอดเลยครับนี่
ว่าน่ะ
หอดขั้วนี่ไม่ได้
โอ้โห
หอดขั้วเนี่ยพี่น้อง
รัดได้เครื่องตัวไหม
อืมพูด
ว่าน่ะโอ้ยมันมันขยายได้
แต่เยอะ
หอดขั้วพี่น้องเอ้ยไม่นะ
อยู่ อืม
อันจริงก็บอกเลยนี่
เอากระรัดข้าหันรถเพียงล่ะ
ครับผม
อืม
อืม
โอ้ พ่อที่แรกพ่อก็ว่าสิไปกับเบ้าเบียร์แม่ ตัวยังขึ้นมาโดดค่อยๆขึ้นมาโดดเนาะ
ไม่ผมมีเวียกอยู่นั่นแน่หรอก
เอวไหมเอวไหมเบียร์
เป็นยางบิ๊กซี่ที่ไปสองคนเลย
มึงเนี่ยเอวว่าพ่อไปกับโตวะนะ
ขึ้นมาดิเฝ้าบ้านก็ให้เฝ้าวักเฝ้าแน่เว้ย
เอากะนาที
อาที่อยู่กับให้ลูกเอ้ยพ่อได้เปิดหูเปิดตาแน่
อ๋อเปิดอยู่นี่มันก็เปิดได้แล้วหูตาเสีย
เปิดได้อยู่เห็นได้รถแล่นการแล่นมาเว้ย
อืม
แคบหมูก็กินก้อนหมู
อืม
ไปเจ้าส่งมาให้นะ
เอาก็มาไปตัว
ครับผม ออกเดินทาง
ฮอดแล้วก็ลงทำไม
เอา ฮอดเซน
มันไปใส่อยู่
ไอ้ขี้ซ้ำนี่ละ
เอาพยาบาล
โอ้ย
โอ้
<laughs> ขี้ยังไรแท้
โอ
น้ำมัน้บ่ได้เติมไหม
ว่ามันจะ ยังไงครับมันบ้านพักเดียวน้อง
เอา สิไปน้ำพ่ออยู่บ่พ่อถาม
ไปเลยครับไปไปไป
สิไปเฮ็ดหยังนี่ให้พ่อถาม
เอา อีบอยพาไปยังไปครับ
โอ้ อาคาพ่อพาไปว่ายน้ำไปจังซั่นเด้
ไปก็ครับ
โอ้ยไปไสก็ไปเบิดเนาะ
ไปจุดไฟมาครับ
ไปจุดบั้งไฟ
ครับ
มันบ่ทันได้ฮอดยาม
เดี๋ยว
เออ ยามนี้เฮ็ดบงอยู่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งปิงปิงแบกไฟขึ้นหานพี่น้อง
ฮอดยามจุดบั้งไฟจังว่ากัน
จังว่ากันครับ
ไป
จะมากันอีกแล้ว
ไปเฮาได้เวลาแล้วโอเค
ครับผมออกเดินทางครับ
เอาจวด
จวดครับ
เห็นบ่เนี่ย สิพาจวดเห็นมันนะ ถนนทางอ้วน โอ้ยเตรียมตัวแล้วครับพี่น้องเดินทาง สิพาปิงปิงไปหยังเนาะ <laughs> โอ้ย
ถือกล่องพอ
พวงมาลัยก็นักใส่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างก็ดิ
เลี้ยวก็เลี้ยวยากขนาด power
นักใจ
รุ่นย่างดี
โอ้รถเอียงยี่หลี
โอ้ยเบาเบียเป็นยังไง
เอียงดีครับพ่อ
รู้สึกว่าเป็นเอียงๆใส่มันวะ
เอียงเยอะครับพ่อ
โอ้ยเอาเอา
ไปได้ผมเลยวางมันวางหมด
เอา นี่วะ
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเยอะยากนะ
เอาเอาเอาจังว่ากันจังว่ากันสั่นโอเคโอเคโอเค
ครับผมครับครับไป เดินทางปลอดภัย
เอาจวด
ครับ